สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์พูโตคาวอชและพูโตเอนจินคูศูนย์ สอง หก สาม สาม ห้า สาม ห้า สาม
มาปิดท้ายกันนะคะเบรกนี้ Motoring on Air อย่างที่เกริ่นไว้ตั้งแต่ตอนต้นของรายการวันนี้เรามีของรางวัลเนี่ยนะคะเก๋ๆเป็น ยู เอส บี เนี่ยนะมาแจกให้กับคุณผู้ชมด้วยนะใครที่ไม่ได้ชมมาตั้งแต่ต้นมาโชว์อีกรอบหนึ่งก่อนให้อยาก
อืม
ให้อยากได้
ใครเพิ่งมาดูอุ้ยแต่คุณจะไปบอกแล้วยู
อุ๊ย อะไรอะ
เอส บี นึกว่ารีโมทรถยนต์
รีโมทรถยนต์นี้เห็นไหมวันนี้จะแจกรถนะคะนะแต่กดยังไงก็แบบไม่ได้สักทีนะ
อาจจะไปดังอยู่ข้างนอกก็ได้คุณ
หรอนี่ไงตึ๊บนี่เป็นแบบว่า
อืม
ยู เอส บี อย่างงี้เก๋ๆ
ครับ
เราก็จะนำมามอบให้กับแฟนๆรายการของเรานะคะเฮ้ยเราเรามีของมาแจกเรารู้สึกดีจังเลยอ่ะ
ลูกดีเนาะ
เออรู้สึกดีนะคุณอะไรไปเอาไปหาของมาแจกด้วย
ออกไปหาของ
<laughs> เอาไปหาของมาแจกด้วยเวลาไป
ก็มีแหละแต่ดูตามจังหวะเวลา
test นู่น test นี่ก็เออ
อืม ก็คิดถึงตลอดคิดถึง
ขอเขามา แจกรายการบ้าง
อืม
ไม่ใช่บัตรมอเตอร์โชว์หายหมดนี่ฉันโดนทำรายการรถไม่มีบัตรมอเตอร์โชว์ไม่มีจริงๆนะ
เออ
อ่ะ อย่าคาดหวังนะเอออันนี้ดีกว่า
อันนี้เอานี้ก่อนอันนี้ก่อน
อันนี้อันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
อ่าร่วมร่วมร่วมสนุกยังไง
ร่วมสนุกนี่ฉันมีคำถามคือจริงๆแล้วบอกว่าเราจะพูดถึงความปลอดภัยของรถค่อนข้างที่จะเยอะมากแล้วก็จะพูดถึงเทคโนโลยีต่างๆค่อนข้างจะเยอะว่ารถอะไรนี่คือที่มีถือว่ามีความปลอดภัยสูงสุดอะอย่างตอนต้นของรายการเนี่ยเทคโนโลยีนี้ก็ถูกนำมาใช้ในใน
อืม
Ford Focus ตัวใหม่เหมือนกัน
อ่าใช่
อ่ะเหมือนกันในเทคโนโลยีเรื่องของการถอยจอดแต่ว่า
ถอยจอดอาจจะไม่ใช่อาจจะเป็นเรื่อง
อ่ะ
city เรื่องการชนเรื่องการเบรก
City เรื่องการชนอ่ะ
city safety มากกว่า
ก็จะมีก็จะมีเหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นในแบรนด์เนี้ยยี่ห้อเนี้ยคือก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นรถที่มีความปลอดภัยสูง
แล้วเขาก็ชูจุด
เขาชูเขาชูจุดเด่นจุดเนี้ย
จุดเด่นด้วย แล้วเราก็เอามาคุยบ่อยสัปดาห์ที่แล้วเพิ่ง test ไปเอง
สัปดาห์ที่แล้วก็ test อ่ะก็บอกว่าสายมาเลย
อ่ะ
หมายอย่างศูนย์ สอง หก สอง เก้า สี่ สี่ สาม สามโทรมาเลยจ้าศูนย์ สอง หก สอง เก้า สี่ สี่ สาม สาม
ถามว่าอะไรเนี่ยสรุป
ถามว่ายี่ห้อเนี้ยคือยี่ห้ออะไร
อ๋อ
ง่ายเนาะง่ายง่ายสายเดียวก็ถูกแล้วมั้ง
โอ้ เอาเอาอยากให้อ่ะนะ
เออ อยากให้อยากแจกอ่ะคือใครดูอยู่นี่คือแบบแสดงว่าเป็นแฟนรายการเราจริงๆไง
ใช่
เออเราก็เลยอยากให้ก่อนเลย
ยี่ห้ออะไรนะเนี่ย
ฮะ
ยี่ห้ออะไรนะ
เอ้ยอย่าสิ
คือจริงๆก็ระบบความปลอดภัยก็หลายค่ายก็ให้ความสนใจ
หลายค่ายเขาเออ
นะครับแล้วก็มีกฎหมายออกมารองรับนะครับให้ทำผ่าน
อืม
มาตรฐานหนึ่ง สอง สามเยอะแยะมากมายแต่ค่ายเนี่ยเขาชูมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ
แต่นี่เขาชู เออว่าเขาปลอดภัยมาก
ยิ่งในรถรุ่นหลังๆเนี่ยอย่างอย่างที่บอกสัปดาห์แล้วก็ test ไปเนี่ยใส่
เออ
option ความปลอดภัยมาเพียบเลย
นี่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 เขาบอกว่ามาแล้วห้าสายสิบสายเนี่ยเขาเลือกมาแล้วนะมามามา random มาละสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เอ่อคุณอะไรคะ
ผมปีชาครับ
อ่ะอีกทีนะคะคุณอะไรนะคะ
ปีชาครับ
คุณฟังทันปะปรีปรีชาปรีชานะคะคุณปรีชาโทรจากไหนคะ
คุณปรีชาครับ อ๋อสระบุรีครับ
สระบุรีชมรายการ motoring ของเราบ่อยๆไหมคะ
ก็ทุกวันครับวันเสาร์
บ่อย อ่าทุกวันเสาร์เจอกันนะคุณปรีชาคะรถยี่ห้ออะไรคะที่พูดถึงเนี่ย
วอลโว่ครับ
วอลโว
ว้า
เออถูกไหมคุณ
ก็จะเหลือแล้วครับนี่ครับอ่ะ
จะเหลือ อ่ะนี่ค่ะ
เฉลย
ทุกชีวิตปลอดภัยในวอลโว่เขาชูสโลแกนนี้มาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นในคุณปรีชานะคะจากสระบุรีนะคะอย่าเพิ่งวางสายนะคะเดี๋ยวทางทางทีมงานของเราจะ เอ่อขอเบอร์โทรศัพท์ขอที่อยู่นะติดต่อ นี่
คืออยู่สระบุรีจะให้มารับเองก็
ก็กระไรอยู่เดี๋ยวส่งไปเดี๋ยวส่งไปเดี๋ยวส่งไปรษณีย์ไปให้เลย
ก็เกรงใจ
อี เอ็ม เอส ถึงเลยจ้า
อ๋อนี่เป็นรูปเรื่องเบรก
นี่เป็นเกี่ยวกับระบบเบรกนะคะระบบความปลอดภัยของ วอลโว่
ครับ อ่ะขอบคุณ
ขอบคุณคุณปรีชาเราจะถามสักนิดนึงว่าชมรายการเราบ่อยไหม
เขาบอกทุกวัน
ทุกวันเสาร์
เอาล่ะทุกวันเสาร์
อย่ามาสิรายการเรามีวันเสาร์วันเดียวนะคุณ
เออ
อย่ามาทุกวันเดี๋ยวนายบอกว่า เรตติ้งดีทำทุกวันเอาปะล่ะ
เอาเอาเอา
เหรอ เหรอเหรอให้ดิฉันไปช่วยทำรายการอื่นบ้างเถอะ
<laughs> เออ นี่คุณดูเวลาโฆษณานะเขาก็จะเอาผู้หญิงมาแบบเอ้ยป้านี่เหม่ออะไรอยู่
นี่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  ป้าอะไรล่ะคุณนี่ดิฉันชอบอันนี้ที่สุดละ นี่อันนี้ไม่ป้านะ
เหม่อตลอดแล้วก็จะชนคนอยู่นั่นแหละ
เนี่ยอันนี้ดิฉันชอบสุด
อ๋อแล้วสรุปไปขับเครื่องบิน
เออ
ขับรถยังจะชนเลยไปขับเครื่องบินอีก
เอ้ยเจ๋งนี้ไงคุณ
เออ
คุณปรีชาคะขอบคุณมาก
คงไปแล้วแหละจริงๆอ่ะถ้าถ้าไม่ตั้งคำถามว่าปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยถ้าเอาแบบรีโมทอย่างเดียวเลยนะว่ากันที่รีโมทอย่างเดียวเลยเนี่ย
อยู่กับทางทีมงานแล้ว อืม
ก็
ก็คือใช่แล้ว
ก็เด่นก็เด่นก็ทุกคนก็น่าจะไม่ใช่ทุกคนเดี๋ยวเหมือนกันผมอาจจะเออ
มันจะทุกคนเดี๋ยวนะคุณคุณอย่าคิดว่าทุกคนได้ test test รถเหมือนคุณหมดสิ
เออ เออเออ แต่มันเป็นเด่นไงอันนี้มันรู้เลยว่ามันเป็นวอลโว่
แล้วถ้าคนไม่เคยขับวอลโว่เขาจะมีกุญแจเขาจะเคยเห็นไหม
เออ อ๋ออ๋ออ๋อ
เขาก็ต้องไม่เคยเห็นก็ต้องไม่รู้สิคุณอันนี้ก็แบบว่าอ่ะ
อ่า
เฮ้ยแล้วความจุเท่าไหร่อะคุณไม่รู้ดิ
น่าจะสี่นะ
สี่จิกเหรอเขาบอกไหมอะ
สี่ อ่าสี่กิกะไบต์
เออไม่แน่ใจตอนแรกอยู่ในกล่องนี่ฉันก็นึกว่าเอ๊ะวันนี้คุณโก้เกิดอะไรขึ้นจะเอากระดาษมาเขียนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
กระจอกไปคุณเราดีๆกว่านี้
เอ้ยเราไม่เราเราเขาไม่นึกว่าคุณจะมาแจกของเขานึกว่าคุณจะแบบว่าไม้นี่ เห็นว่ามันเป็นกล่องเนี่ยนะก็เป็นกล่องกระดาษแบบนี้อ่ะแล้ว
อืม
สัปดาห์หน้ามีไหมเนี่ยแจกของเนี่ย
ก็เดี๋ยวดูตามความเหมาะสม
ติดตามต่อไปนะ
ครับ
อ่ะก็ติดตามกันไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวส่งไปให้ถึงบ้าน
เดี๋ยวส่งไปให้นะคะอันนี้เป็นเป็นกล่องเหล็กด้วยก็
นะครับ ถ้าแจกรถยนต์ได้ก็จะแจก
เหรอ
เออ
งั้นเดี๋ยวดิฉันโมเดลปะข้างในบอกบอกมาทางเสียงทางสายเลยว่าโมเดลดีกว่าไหมนะ
เอามีคำถามที่ค้างไว้สัปดาห์ที่แล้ว
อ่ามีคำถามที่ถามไว้ค้างไว้สัปดาห์ที่แล้วนะถามคุณโก้ Mazda สองข้อดีข้อเสียและอัตราการบริโภคน้ำมันเป็นอย่างไรช่วยบอกหน่อยสิจ๊ะ
Mazda สองก็รูปลักษณ์สวยงามนะครับ
อืมข้อดีข้อเสีย
โดดเด่นนะครับ
อืม
ข้อ
ข้อดีก่อนข้อดีก่อนอ่ะ
ข้อดีครับ
อ่ะรูปลักษณ์สวยงามโดดเด่น
ข้อดีก็รูปลักษณ์ โดดเด่น
ราคาสบายกระเป๋า
ขับสนุกคล่องตัวนะครับช่วงล่างก็เซ็ตมาแข็งๆนิดนึง
ขับสนุก อ่า อืม
นะฮะแต่ว่าก็ไม่ได้เร่งจิ๊ดจ๊าดอะไรร้อยสามแรงม้าก็ไม่
อ่ะ ถ้าเทียบกับคู่แข่งอะ
แจ๊สดีกว่าแจ๊สเร่งดีกว่านะครับ
แจ๊สเร่งดีกว่า นี่นี่คุณตอบกันอย่างนี้เลยนะ
เอ่อ ก็มันเป็นความรู้สึกไง
อ่ะอ่ะอ่ะของคอมเมนต์ของคุณนะอ่ะโอเค
ก็ขับสนุกนะฮะ
อ่า
ขับสนุกจากช่วงล่างนะครับแต่ว่าเครื่องยนต์
อ่า
หนึ่งพันห้าร้อยซีซี ร้อยสามแรงม้านี่ก็ไม่ได้แรงอะไรเท่าไหร่
อืม
นะครับแต่แต่รวมๆแล้วก็น่าใช้หนึ่งคันนะครับข้อเสียก็คือตัวถังเล็ก
เบา อ่า
นะครับนั่งข้างหลังแคบ
อ่า
นะครับอัตราบริโภคน้ำมันเนี่ยก็ไม่น่าจะเหนือกว่าชาวบ้านเขา
พอๆกัน
พอๆกันถึงถึงไม่เด่นกว่า
ถ้าจะให้เลือกเหตุผลในการเลือก Mazda สอง คืออะไร
ผมว่าคนซื้อซื้อแบบเพราะเป็น
เลือก
Mazda เลยอ่ะ
เพราะเป็น Mazda ชอบ
เห็น Mazda สองปุ๊บก็ซื้อเลยอ่ะ
ชอบในความเป็น Mazda ชอบในความเป็นแบรนด์
ใช่ใช่
แต่ถ้าพูดถึงการขับหรือพูดอะไรถ้าเทียบคู่แข่งจะ
ขับขับโอเคขับโอเคแต่ว่าไม่ได้ไม่ถึงกันเล่นอัตราเร่งกลาง
อะไรอย่างงี้ แต่แต่แจ๊สมันก็เบานะคุณ
ๆแจ๊สแจ๊สก็แจ๊สอัตราเร่งดีกว่าแจ๊สอัตราเร่งดีกว่า
อ๋อแต่ตอนเร่งก็จะดีกว่า
ใช่ร้อยยี่สิบแรงม้าแล้วก็ตัวถังใหญ่กว่านะครับ
แล้ว Mazda สองดูกองแก่งไหมบางคนถามว่าแบบเอ้ยปิดประตูแล้วมันจะปิวไหมขับสวนกับรถสิบล้อแล้วมันจะดูฟิวไปไหม
ไม่นะครับเขาขับไปต่างจังหวัดกันได้ครับสี่ห้าร้อยโลเขาขับกันมาแล้วนะครับ
อ่าอันนี้ไม่มีปัญหาเรื่องนี้อ่าดังนั้นก็ใครสนใจยังไงก็เปรียบเทียบกันดู
แต่มันเล็กไงข้างหลังจะนั่งแคบเหมือนเฟสต้านั่นแหละ
อ่าอันนี้คือ
นะครับถ้าพวกแจ๊สพวกถ้าเป็น
แจ๊สก็เล็กนะ
เอ่อวีออสอะไรมันก็จะดูกว้างกว่าหน่อยข้างหลังนะเฉพาะพื้นที่นั่งด้านหลังแต่พอมันคันเล็กมันก็ขับสนุกนะครับเป็นแนวคิดออกมาเพื่อให้
อ๋อแจ๊สกับวีออสดูกว้างกว่าหน่อย อ๋อ อืม
fun to drive ครับ
อ่าฮะอ่ะก็แล้วแต่ความชื่นชอบกันละกันนะคะแล้วแต่รูปลักษณ์ถัดมารถขนาดกลาง Altis กับ Civic รุ่นไหนน่าซื้อมาใช้อุ๊ยมันเป็นคำถามยอดฮิตป่ะเนี่ยคุณ
Civic ต้องรอ
อืม
โมเดลใหม่นะครับเปิดตัวเดือนหน้าเครื่องยนต์หนึ่งจุดแปด
ค่ะ
ลิตรนะครับ
อืม
ส่วน Altis เนี่ยจริงๆโฉมเนี่ยจริงๆมันถือว่าถ้าโครงสร้างเนี่ยมันเก่า
อืม
รูปร่างหน้าตาอะไรมันก็ดูไม่โฉบเฉี่ยวแต่
อืม
แต่ตัวหลังจาก minor change มาแล้วเนี่ยวางเครื่อง หนึ่งจุดแปด
อืม
เอ่อ Dual วี วี ที ไอ เนี่ยครับแปรผันทั้งวาล์วแปรผันทั้งฝั่ง ไอ ดี ไอ เสียแล้วก็เกียร์ ซี วี ที ลูกนี้เนี่ยขับดีมากๆสำหรับ
อืมอืม เนี่ย
Altis นะฮะ
ดิฉันจะบอกอยู่เหมือนกันว่าที่บ้านใช้ Altis มันนานนาน
ช่วงล่างก็
มันอึดดีนะ
ก็ดีต่อให้ข้างหลังเป็นแบบคันแข็งแต่ว่าก็นั่งนั่งนุ่มสบายแล้วก็มาได้ระบบขับเคลื่อนชุดใหม่เนี่ยอย่างที่บอก
อืม อึดดี อืม
หนึ่งจุดแปด
อืม
ถ้าเป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับ
อืม
เอ่อ Dual วี วี ที ไอ ซี วีทีลูกนี้ขับดีแต่จะเสียก็คือมันโบราณ
อืม อ่านี่ไงดิฉันกำลังจะบอกว่าคุณกำลังจะบอกว่าถ้าเลือก Altis เอ่อภาพลักษณ์อาจจะธรรมดาธรรมดา
คือเข้าไปดูภายในห้องโดยสารมันก็
ดูธรรมดาธรรมดา basic แต่ข้างในอะหล่อมาก
เรียบๆ
ปะ
หมายถึงสมรรถนะ
สมรรถนะไงแต่ข้างในหล่อมากคือแบบว่าไปเออสมรรถนะโอเคแต่ถ้าเป็น
ดีดีดี ประหยัดน้ำมัน
Civic ก็โอเคมันเพิ่งออกใหม่เลยล่ะรุ่นใหม่ก็จะได้ความใหม่ของมันได้ความโฉบเฉี่ยวอะไรทั้ง
ใช่ อืม
ทั้งระบบใหม่หมด
หรือขึ้นไปดู Chevrolet Cruze ก็ได้คู่แข่งระดับเดียวกันเห็นปะล่ะโอ้หน้าตาภายในเขามันล้ำไปขนาดนั้นแล้วอ่ะ
อ่า หน้าตา อ่าเชฟโรเลต
แต่ก็ไม่ว่ากันถ้าใครเข้าไปนั่งเอาซิสแล้วก็บอกโอ้มันกว้างใหญ่แล้วก็แต่งแบบนี้ฉันก็ชอบก็โอเคครับ
อืมมันก็เป็นรถรถตลาดรถบ้านๆแต่ก็เป็นรถที่อึด
แล้วขับดี ใช่แล้วก็ มั่นใจตามตามสไตล์ของโตโยต้าได้เรื่องซ่อมเรื่องเปลี่ยนเรื่องใช้
อืม เรื่องซออ่าก็คือมาตรฐานการบริการต่างๆแล้วก็เรื่องของอะไหล่เรื่องของราคาถัดมา
ครับ
นี่อะไรเนี่ยคุณ รถอะไรเนี่ย
อะไรครับ พี ยู ซีอ๋อมีคำถาม
พี โอซี
พี ยู ซี อ๋อใส่ถามมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วไม่ตก
พี โอซีเหรอ ดีไหมเนี่ยเหรอเป็นยังไงบ้างพี
เอ่ออย่างนี้
โอ ซี
พี ยู ซี เนี่ยนะครับเป็นไฮบริด อีกหนึ่งรุ่นที่โตโยต้าเข้ามาเสริมนะครับต่อจาก Camry ต่อจาก
อืม
เอ่อ Prius แล้วก็มี Alphard ด้วยนะครับที่เพิ่งเสริมไฮบริดเข้ามาแต่พี
แล้วก็มีพี โอซีเนี่ยคืออะไร
ยู ซี เนี่ยมันเป็นแฮชแบ็กเลยเป็นตัวเล็กๆเลยเป็นเป็นเท่ายาริสเลย
อ๋อ
นะครับเป็นตัวเล็กๆเท่ายาริสเนี่ยนะครับแต่วางเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า แล้วก็ผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นระบบไฮบริดระบบการทำงานแนวคิดเนี่ยเหมือนกับ
อ่าฮะ อ่าฮะ
Prius หรือ Camry นั่นแหละแต่
แต่ว่าทำเหมือนคันเล็กๆเนี่ยเหรอ
คันเล็กๆแต่มันวางเครื่องยนต์แค่ หนึ่งจุดห้า ขณะที่ Prius เนี่ยหนึ่งจุดแปด
อืม
Camry เนี่ย สองจุดห้า นะครับเอ่อ
ค่ะ พี โอซี
Prius C เนี่ยนำเข้าทั้งคันจากญี่ปุ่นนะครับถ้าพูดตรงๆเนี่ยโตโยต้าเหมือนโดนบริษัทแม่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยบังคับขายนะ
ค่ะ
คือถูก ถูกแบบผลิตออกมาแล้วอ่ะแล้วก็เอาช่วยไปขายหน่อยตามแต่ละตลาดนะครับแต่ว่าได้โควต้ามาไม่เยอะหรอกครับ
ค่ะ อ่าฮะ อ๋อ
ได้มาเป็นหลักร้อยคันนะครับหมายถึงว่าหลายๆร้อยคันนะครับ
ค่ะค่ะ
ก็ฉะนั้นบางโชว์รูมอาจจะไม่มีจอดโชว์
อ่าฮะอ่าฮะ
นะครับแต่ถ้าคนไปดูในงานบางกอกมอเตอร์โชว์น่าจะเห็น
อ่าฮะ
นะฮะ บางโชว์รูมบางโชว์รูมอาจจะไม่เห็นแต่บางโชว์รูมอาจจะมีถ้าเป็นโชว์รูมใหญ่ๆนะครับ
ค่ะ อืม เป็นยังไงดีไหม
ถ้า คือผมก็ยังไม่ได้เคยขับแต่ถ้าดูจาก
อืม
จากตรรกะต่างๆนะครับจากรูปแบบการทำตลาดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คือความคุ้มค่าเนี่ยไม่จะสู้พวก Prius ไม่ได้
อืม
นะครับซึ่งเป็นรุ่นประกอบในประเทศออปชั่นเต็มนะครับเครื่อง
อืม
หนึ่งจุดแปด ประหยัด แต่ถ้า Prius C เนี่ยมันก็คงได้ความแตกต่าง
อืม อืม
นะครับเป็นแบบแฮชแบ็กเล็กๆนะครับ
อืม
ขับขับเป็นไงไม่รู้ไม่เคยขับนะครับ
อืมอ่ะ
ถ้าต้องการความแตกต่างก็พอได้แต่ถ้าเรื่องความคุ้มค่าเนี่ยผมว่ายังไง Prius
ก็คงยังไม่คุ้มเท่าไหร่
Prius ก็ยังคุ้มค่ากว่า
อ่ะ
นะครับน่าเล่นกว่า
อ่ะอันนี้ Prius นะคะ
อ่า Prius ที่ประกอบในประเทศแต่ถ้า Prius C
ค่ะ พี โอ ซี เนี่ยต่างประเทศมาทั้งรุ่น
นะครับตัวถังแฮชแบ็กตัวเล็กเนี่ยนะครับอันนั้นจะเป็น นำเข้ามาจากญี่ปุ่นทั้งคัน
ญี่ปุ่น
นะครับ
ถัดมามิตซูบิชิปาเจโร่ราคาและคุณภาพเป็นเยี่ยงไร
คำถามสุดท้าย ปาเจโร่
ใช่แล้ว
สปอร์ตนะฮะเป็น
มิตซูปาเจโร่
พี พี วี ปาเจโร่สปอร์ตก็
ค่ะ
ตอนนี้คู่แข่งก็ไปเจอใครล่ะ Fortuner
อืม
ปาเจโร่สปอร์ตแล้วก็ Trailblazer ปาเจโร่สปอร์ตช่วงล่างขับขี่
อืม
นุ่มนวลแล้วก็ขับขี่มั่นใจที่สุด
ค่ะ
ถ้าเทียบกับ Fortuner นะแต่ว่าเรื่อง
อืม
อัตราเร่ง การแรงสมรรถนะเนี่ย Fortuner อาจจะกิน แต่มิตซูก็จะได้เรื่องช่วงล่างนะครับถ้ายิ่งไปเป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อเลยได้เกียร์
อืม เออ อืม
ชุดส่งกำลัง เอส เอสโฟร์
ค่ะ
นี่ก็ยิ่งเทพเข้าไปเลยนะครับ
แต่มิซูช่วงล่างเขาแน่นอยู่แล้วนะ
แล้วก็เราคงราคาอะไรเทียบกับอุปกรณ์ก็ถือว่าคุ้มค่า
อ่า
จะเสียบางคนจะชอบติดว่ามันไม่หล่อ
ค่ะ
นะครับ เมื่อเทียบกับ Fortuner มันไม่หล่อ
หรอ
อืม
มิซูปาเจโร่เนี่ยนะ
แต่ผมชอบที่เขาเขาเขาใส่ออปชันมานี่ครับหรือว่า
สวยนะ ให้เยอะไหมคะ
เบาะนั่งแถวที่สามเนี่ย
ค่ะ
นะครับ พื้นที่ ด้านหลังเนี่ยนะครับเบาะแถวสามถ้าคุณไม่ใช้เนี่ยมันพับเรียบได้กับห้องโดยสารเลย
อืม
อันนี้ดูว่าเป็นการใส่ใจดีขณะที่
อืม
Fortuner นี่คุณต้องเอาเอาเบาะไปเกี่ยวข้างๆ
อ่า
คือพับและเกี่ยวข้างๆ
ใช่ใช่
มันก็ดูแบบประดักประเดิดไงไม่รู้
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
นะครับ แต่ Fortuner
ปาเจโร่
แต่ Pajero เนี่ยมันเรียบราบเรียบไป
อืม
ก็ดูเหมือนเหมือนทำใส่ใจดี ช่วงล่างให้ Pajero Sport มากกว่า แต่ Fortuner ใหม่เนี่ยหลังจาก Minor Change มาก็ปรับดีขึ้นเยอะ
ค่ะ
ปรับดีขึ้นเยอะมากนะครับ
อืม
ก็ก็จริงๆ Pajero Sport ก็
แต่ก็ยังเป็นหน้าตาโครงสร้างเดิมอยู่
ไม่ขี้เหร่ไปลองขับดูนะครับ ไปลองคุณไปลองขับดูแล้วพาครอบครัวไปไปนั่งด้วย
ค่ะ
นะครับพาภรรยาพาลูกพาเพื่อนไปลองนั่งดู
อือหือ ค่ะ
ไปทั้งสองคันนะครับ จะเทียบกับใครก็ไปไปไปลองดูที่โชว์รูมชอบไม่ชอบ
อืม อืมหือ อ่ะ
ก็น่าใช้เป็น พี พี วี ที่น่าใช้รุ่นหนึ่ง แต่อย่าลืมว่าตอนนี้มันมี Trailblazer ใหม่มาด้วย
ค่ะ
นะครับ Chevrolet ครับ
ข้างในบอกขออีกหน่อยนึงอ่ะคุณดูประเด็นที่น่าสนใจ
มีคำถามมาวันนี้ดีกว่า เขาถามอะไรเนี่ย Fortuner ตัวใหม่
อ่ะ ค่ะ
สองจุดห้า หรือไม่จะพูดอะไรนะ Fortuner ตัวใหม่
ค่ะ
อยากจอง
จะทำเครื่องดีเซล สองจุดห้า หรือไม่
อ๋อ
เขาจะทำเครื่องดีเซล สองจุดห้า หรือเปล่า Fortuner ตัวใหม่อ่ะ
เอ่อ Fortuner ตอนนี้เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า มีอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
แต่มันประกบกับเกียร์ธรรมดา
อืม
มีแต่เกียร์ธรรมดาเท่านั้น
ไม่มีเกียร์ออโต้
ไม่มีเกียร์ออโต้
อ่าฮะ
นะครับ ถ้าอยากได้เกียร์ออโต้เนี่ยมีแต่ดีเซล สาม ลิตร
อ่าฮะ
นะครับ เอ่อ ถ้าจองปีใหม่นี้อาจจะโชคดีรอเกียร์อัตโนมัติ ห้า สปีดใส่เข้ามา แต่ก็ไม่แน่ใจว่าอัตโนมัติ ห้า สปีดเนี่ยจะมาอยู่ในตัวเครื่องยนต์สองจุดห้า
อืม
ด้วยหรือเปล่า
ค่ะ
นะครับ คือเครื่องยนต์ สองจุดห้า ตอนนี้มีแต่เกียร์ธรรมดา
ค่ะ
มันมันก็ขับแบบคนอยากขับเกียร์ออโต้มันก็ไม่มีทางเลือก
อ่าฮะ
ต้องรออีกสักขยักสุดท้ายก่อนที่จะปลายอายุโมเดลของ Fortuner ครับ ปีหน้าเนี่ย
ค่ะ
คือน่าจะมีแน่ๆแหละเครื่อง สองจุดห้า กับเกียร์ออโต้
อืม
นะครับ แต่ต้องรอตอนท้ายๆละโตโยต้าก็ขยักขยักไว้
ค่ะ
แต่ออกไปปีนี้ก็ดีรอดูเกียร์ออโต้
ค่ะ
ห้า สปีดมาก่อน
ว่าจะเป็นยังไง
ดูเรื่องหน้าตาว่าจะปรับไปยังไง
ค่ะ
นะครับ
อ่ะยังมีอีกนิดนึงค่ะเปรียบเทียบกระบะ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro เครื่อง สามพันสี่ ประตูกับ Colorado Chevrolet สองจุดแปด รุ่น สี่ ประตู
สี่ประตู
ค่ะ
โปรโคโลโด
อืม
เอ่อชื่อชั้นแบรนด์พอๆกันนะครับ แต่ Mazda เนี่ยได้
ใช่
ออกไปแนว แบบ เอส ยู วี เป็นเก๋งมากกว่า
เอส ยูวีอ่าฮะ
นั่งนุ่มนิ่ม การขับก็ ออกแนวเก๋งไปเลยนะครับ พวงมาลัยคมช่วงล่างนุ่ม
อืม
แต่โคโลราโดเนี่ยออกแข็งๆนิดนึงนะครับแข็งกว่านิดนึงนะครับถ้าเรื่องช่วงล่างเรื่องการนั่ง
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับ จริงดีทั้งคู่สองตัวเลือกนี้นะครับผมจริงวัดกันที่หน้าตาดีกว่า
วัดว่าชอบแบบไหนชอบสไตล์เฉียวเฉียว
อืม คือถ้ามาสด้าเนี่ย
หรือว่าชอบแบบดุดัน
มันจะเป็นคล้ายๆเก๋งเลยนะครับการขับการนั่งอะไรต่างๆเขาเซตมาเพื่อ
อืม ค่ะ
อยากให้คนเหมือนใช้รถเก๋งอเนกประสงค์เลยแต่โคโลราโดเนี่ยเหมือนจะเซตแบบเอาไว้ลุยหน่อย
อืม อืม
แข็งๆนิดนึงครับจริงๆมันเป็นโครงสร้างใหม่ทั้งคู่
อ่า สไตล์หนึ่งบุกบึกบึนลุยๆอีกสไตล์หนึ่งออกจะเป็นแนวแบบเก๋งๆโฉบเฉี่ยวแต่เป็นแบบว่ากระบะคนละรูปแบบกันไปแล้วแต่จะชอบมากกว่าแล้วสมรรถนะของเครื่องยนต์ล่ะคะมันเหมือนกันไหมหรือมันต่างกันยังไงหรือว่ารูปแบบการขับอันนี้บึกบึนก็บึกบึนอันนี้แบบว่าดูเก่งก็เป็นเก่ง
ครับ อืม อัตราเร่งนะครับ
การบริโภคน้ำมันต่างกันไหมคะ
คือจริงๆ Mazda บีทีห้าสิบ เขาเขียนผิดนะมันไม่ใช่ สามพัน มันเป็น สามจุดสอง
อืม
นะครับเอ่อ บี ที ห้าสิบ เป็น สามจุดสอง ลิตรตัว เชฟเป็น สองจุดแปด
อืม
แรงบิดมัน สี่ร้อยเจ็ดสิบ เหมือนกันนะครับ
อืม
เกียร์ออโต้หกสปีดเหมือนกันก็ก็ขับดีถ้าแต่ถ้าให้ความแรงเนี่ย
อืม
ตัว สามจุดสอง ของ บี ที ห้าสิบ เนี่ยโอ้ขับแรงขับสนุกกว่า
น่าจะแรงกว่า อืม
ขับสนุกกว่า สองจุดแปด ของโคโลราโดโคโลราโดนี่ออกแนวแบบ ทรงตัวทรงตัวดีนะครับไม่นิ่มไม่แข็งจนเกินไปช่วงล่างออกแนวทรงตัวดีแต่มาสด้าที่ออกแนวนุ่มเลย
อ
ออกแนวนุ่มเลยืถ้า
ม
ถ้าคิดอยากจะขับแบบเก๋งก็ต้องมาสด้า
อ่า
อยากจะขับแบบอเนกประสงค์หน่อย
มามะ
ลุยได้หน่อย
อ่าก็ต้องโคโลราโด
ก็ โคโลราโดแต่ดู สามจุดสอง ของ บี ที ห้าสิบ จะแรงกว่า
โอเคอันนี้เป็นให้ข้อคิดเห็นคอมเมนต์นะคะสำหรับใครที่ถามมา อีกหนึ่งคำถามก่อนลากันไป Honda ซี อาร์ แซด
ครับ
อะไรยังไงกับ รุ่นนี้
ซี อาร์ซีนี่เป็นไฮบริด
เป็นสเปคยังไง
เอ่อสเปค ซีอาร์ซีมันขายอยู่สองล้านกว่าเพิ่งเพิ่ง
ไฮบริด
Honda Automobile ประเทศไทยเพิ่งจะเริ่มขาย อย่างเป็นทางการเมื่องานบางกอกมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมาสุดราคาจะสองล้านกว่าบาทนะครับ
ค่ะ
เอ่อ ผมเคยขับตอนที่เกมมาร์เก็ตนำเข้ามาทำตลาดก็ไม่ได้ ไม่ได้ขับดีอะไรมากมาย
อืมกลาง
นะครับคือคือออกแนว ชูเรื่องความประหยัดมากกว่าเครื่องยนต์ทำงานเป็นหลักแล้วก็มีระบบไฮบริดมีไฟฟ้าเข้ามาขับไม่ได้สนุกอะไรเท่าไหร่ครับได้หน้าตาโฉบเฉี่ยวสวยงามแล้วมันก็แต่ว่าล่าสุดพอ
ๆอ๋อ ค่ะ ค่ะ
Honda Automobile ประเทศไทยนำเข้ามาทำตลาดเองเนี่ยมันก็น่าสนใจก็ได้เรื่องความมั่นใจเข้ามา
ค่ะ อืม
แต่ก็จำนวนก็อาจจะไม่เยอะ
อืม
นะครับถ้าจะเอาขับสนุกไม่ได้นะครับแต่ถ้าความประหยัดมีให้แล้วก็ได้รูปร่างหน้าตาที่เท่ๆสำหรับ
อืม เออ
เอ่อ ซี อาร์ซีครับ
Honda ซี อาร์ ซี นะคะโอเคนั่นก็คือเรื่องราวของ Motoring Update ค่ะเราเอ้ย Motoring onair ค่ะ
วันนี้
เรา เปลี่ยนแล้วนะ Motoring onair นะเรานำมาฝากคุณผู้ชมนะ
อ่า
Motoring Update มันเป็นชื่อช่วงไงคุณ
ใช่ใช่
ดิฉันจะก็มาเขียนคำถามคุณดิฉันก็จะอัปเดตด้วย
อ่า
เอออย่างไรก็ตามค่ะคุณผู้ชมก็สามารถที่จะฝากประเด็นคำถามต่างๆเหล่านี้เข้าไปที่ Facebook ของเราก็ได้นะคะติดตามก็ search ไปเลยค่ะที่ Motoring on Air นะคะไม่ใช่ Motoring Update นะ Motoring on Air นะคะ เออใน Facebook ของเรา จะเข้าไปกดไลค์ก็ได้นะคะ หรือว่ามีประเด็นคำถามอะไรเข้าไปพูดคุย เข้าไปแซวกันก็ได้นะคะ มีอะไรก็ฝากกันเอาไว้ได้เลยนะคะ ในนั้นเลยค่ะ Motoring on Air นะคะ Search ทาง Facebook ได้ หรือว่าจะ follow นะคะผ่านทาง Twitter ของ เอส ที วี on Pad เราก็มีเรื่องราวต่างๆ ที่นำเสนอให้กับคุณผู้ชมตรงนี้ ก็เป็นข่าวสารต่างๆ ของรายการใน เอส ที วี ของเรานั่นเองค่ะ เอาละค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการ Motoring on Air แล้วนะคะ ในวันเสาร์นี้เดี๋ยวเจอเจอกันใหม่ค่ะ เสาร์หน้ายังคงมีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชม เช่นเคยวันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ